สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิป วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแนวทางการจัดทีมแฟนตาซี ก็ไม่ได้จัดเป็นปีนะแล้วอยู่ดีมาอัดคลิปอีก ก็บอกเหตุผลเลยว่า พวกกันนะครับก็คือคนที่รู้จักกัน ก็เริ่มทำแอปแฟนตาซีเหมือนกับแอปจัดตัวแฟนตาซีนะครับ ก็เลยอยาก จะมีส่วนร่วม แม้จะเล็กน้อยนะครับอยากจะช่วยเหลือให้แอปเนี้ย ให้คนรู้จักมากขึ้นส่วนเพื่อนจะเล่นหรือสนับสนุนแอปนี้หรือไม่ก็อันนี้ลองพิจารณาดูนะครับแอปนี้เป็นแอป ชื่อแอปว่าผู้ดีนะครับแนวทางก็คล้ายๆกับที่เราเคยเล่นกันมีเป็นแอปจับรายสัปดาห์นะ ในแอปก็มีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินนะครับ ถามว่าเงินรางวัลเยอะไหมไม่เยอะนะครับความคิดผมก็ถือว่าไม่เยอะถ้าเทียบกับแอปอื่นๆที่เราเล่นกันอยู่แต่แน่นอนว่าเงินรางวัลไม่เยอะ ผู้เล่นผู้เข้าแข่งขันก็ยังไม่เยอะนะครับและ จุดหลักๆคือเราก็เห็นนะว่าคนทำแอปอยากทำแอปนะครับตั้งใจทำแอป จริงจังกับการทำแอปมากนะครับเราก็ถ้าเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดที่จะช่วยเหลือคนเล่นแฟนตาซีด้วยกันได้ ก็ยินดีนะครับแล้วก็ โอเคมากๆนะครับที่ได้ทำแอป แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยวในช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับก็จะแปะเอาไว้นะครับว่าเข้าไปสมัครดาวน์โหลดแอปยังไงแล้วก็จะแปะ พวกช่องทางนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat เข้าไปพูดคุยกันในนั้นนะครับติดขัดอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน มาเริ่มกันนะครับเริ่มกัน วีคนี้เตะครบ10คู่นะครับเริ่มคู่แรกตอนวันเสาร์ทุ่มครึ่งก็หมดเวลาจัดทีมในแอปนี้นะครับตอน 6:30 น.เริ่มต้นด้วยคู่เอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูล เอเวอร์ตันหลักๆกลับมาครบนะครับมีแค่เจมส์การ์ดเนอร์ส่วนลิเวอร์พูลก็แน่นอนครับคอนอร์แบดลี่อลิซงแบ็กเกอร์ ดิโก้โชตาคอสตาซิมิการ์ดอิบาฮิมาโกนาเต้พวกนี้เจ็บลงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มาติดตัวแบนติด1ตัวก็คืออเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ ที่เขาวิจารณ์คู่นี้ เจ้าบ้าน เอเวอร์ตันชนะบูฟนะสุดมาแบบ 4-0 นะ ความคิดผมนะชนะแบบเท่ๆแล้วก็งงเท่มัน 4-0 มันเท่นะครับส่วนงงก็คือทั้งเกมครองบอลน้อยกว่ายิงตรงกรอบ4หนชนะ 4-0 ก็ถือว่าแปลกอยู่เหมือนกันนะส่วนลิเวอร์พูลบุกเสมอนิวคาสเซิลสุดมันเลยนะครับ3-3 ถามว่าเสียหายไหมก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าการไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับได้ผลเสมอกลับมาผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอยู่แล้วนะครับในแง่ของ การลงเล่นนะ คู่นี้มอง ผมมองว่าสุดท้ายแล้วนะครับ แม้เอเวอร์ตันจะดูดี ในการชนะวูฟมาได้ 4-0 แต่ผมมองว่ามันวูฟนะ มันไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับ ผมมองว่าคู่นี้ ยังไม่ดีพอสำหรับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันที่จะมาแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลได้นะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลชนะ ค่อนข้างเชื่อเลยนะครับ ในความ เขี้ยวของอาร์เน่สล็อตนะ ผมมองว่าจะพาลิเวอร์พูลบุกชนะเอเวอร์ตันได้ แนวรุก เซตนี้มั่นใจนะ ผมมองว่าออกเป็นดีอาร์ต โคดี้กักโป โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ3ตัวนี้เป็นตัวจริงแน่ๆนะครับ ในความคิดผมกองกลางก็เป็นเคอร์ติสโจนและอันโกเวนแบกแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ต้องมองว่าจะใช้ใครนะครับ ในเมื่อแม็กอลิสเตอร์ติดโทษแบนไปนะครับ คิดว่าส่วนตัวยังไม่น่าใช้ฮาวิเอเลียสนะ คงจะต้องใช้ตัวเดิมๆไปก่อนนะครับ เอเลียสอาจจะเป็นตัว support ในแนวรุกมากกว่า กองหลังกลับมาใช้เทรนต์แน่ๆนะครับ นัดล่าสุดเป็นตัวสำรองก็คงเป็นเทรนต์ล็อบโบฟานไดอีกตัวหนึ่งมีความเสี่ยงเล็กๆนะครับสำหรับโจโกเมสแต่ผมมองว่าสุดท้ายแล้วโจโกเมสน่าจะเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์คู่กับฟานไดมากกว่าเจเรลคอนซ่า คู่นี้เลือกตัวง่ายด้วยนะครับ ผมมองว่าคู่นี้ โอกาสโดนแกงยาก ในแฟนตาซีนะ ผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าเลือกได้ทั้งแนวรับแนวรุกคู่นี้ลิเวอร์พูลบุกชนะ แบบ clean sheet ครับ ต่อไปเป็นช่วง4 ทุ่มแอสตันวิลล่าเจอกับเซาท์แฮมป์ตันวิลล่าก็ตัวเจ็บก็เป็นมาอามาดูโอนาน่ากับจาคอบแรมซี่ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเจ็บบวกแบนนี่เพียบยาวไปเลยนะครับไม่ขอเอ่ยถึงแล้วกันเพราะว่า มันยากนะที่ใครจะเลือกเซานะครับต่อให้คิดจะเลือกทีมฉีกก็ไม่ควรจะเลือกเซา คู่นี้ห่างกันหลายปีแสงเลยนะครับลองคิดผมนะ วิลล่าได้เปรียบทุกประตูเลยครบแบบครบวงจรเลยนะครับทีมใหญ่กว่าสภาพทีมดีกว่านักเตะพร้อมกว่าฟอร์มหลังก็ดีกว่าบวกเล่นในบ้านอีกนะครับ จัดคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่เด็ดของวีคนี้นะครับทั้งในชีวิตจริงและในแฟนตาซี ไม่ควรฉีกนะใครอยากจะฉีกผมมองว่าไปฉีกคู่อื่นดีกว่าคู่นี้มันไม่ควรฉีกเลยนะครับใส่ไปเลยหลัง3ตัวหรือหลัง2ตัวบวกวัตกินนะครับ game time อาจจะไม่เต็ม90สำหรับวัตกินแต่ผมมองว่าสัก1ชั่วโมง60นาทีก็มีคะแนนแล้วนะครับผมมองว่าคู่นี้วิลล่าชนะสบายขาดและขี้เลยครับ ถัดไปเป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลตัวเจ็บคงเดิมเลยนะครับตัวเดิมๆที่เจ็บยังไม่มีตัวไหนหายกลับมา คู่นี้ ดูเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวลาดูเบรนท์ฟอร์ดไม่ต้องไปดูนะครับว่าเจอทีมไหนนะครับดูแค่ว่าเล่นในบ้านหรือนอกบ้านก็เพียงพอแล้วนะครับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านชนะ6เสมอ1นอกบ้านเสมอ1แพ้6มันผิดกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะผมมองว่าโหฟ้ากับเหวเลยเพราะฉะนั้น เมื่ออยู่ในบ้านนะครับเบรนท์ฟอร์ดผมมองว่านิวคาสเซิลสภาพหลังยังแม้จะเสมอลิเวอร์พูลได้นะครับแต่นั่นเป็นการเล่นในบ้านเวลานิวเป็นเกมเยือนอย่างยกไป2นัดที่แล้วเจอกับพาเลซนี่คือสู้พาเลซไม่ได้นะ และนี่ก็เหมือนกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดแข็งกว่าพาเลซอีกแล้วในบ้านผมมองว่านิวลำบากจัดเลยครับคู่นี้ ผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้นะครับอาจจะชนะ ได้ด้วยซ้ำไปนะครับในแฟนตาซี เลือกหลังเบรนท์ฟอร์ดมันก็ยากนะเพราะอีซักมันร้อนแรงนะไปแนวรุกดีกว่าแนวรุกระหว่าง2คู่นี้ระหว่างอีซักกับเอมโมวิตาอีซักบวกกอร์ดอนผมชอบไปทางคู่ของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดมากกว่านะครับเอมโบบวก วิซ่าโยฮันวิซ่าผมชอบคู่นี้มากกว่าแต่ถ้า จะเลือก2ตัวเลยในแฟนตาซีสำหรับเบรนท์ฟอร์ดผมก็มองว่าเยอะไปนะครับถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งระหว่างเอมบูโมกับโยฮันวิซ่า ผมเลือกวิซ่านะเพราะเอมบูโมผมมองว่าหลังๆมันไปยืนชิดเส้นริมยืนชิดเส้นริมด้านขวาเกินไปนะครับไม่ได้จุดโทษเอมบูโมทำคะแนนยากเหมือนกันนะผมขอเลือกวิซ่าในกรณีที่เลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงพาเลซเจอแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ตัวเจ็บ ก็โรดี้โควาซิชจอห์นสโตนอาคารยี่นาธานอาเก้ฟิลโฟเดนพวกนี้โอกาสกลับมาค่อนข้างยากนะครับใน week นี้นะ สำหรับวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้เมื่อซิตี้เล่นได้ดี พวกเขาก็พร้อมจะกลับมาชนะทุกทีมได้แล้วนะครับโอเคมันมีช่วงหลุดไปเยอะก็จริงแต่เมื่อนัดที่แล้วนะครับมันกลับมาชนะฟอเรสต์ทีมที่ค่อนข้างเหนียวแน่นประมาณหนึ่งได้นะครับ 3-0 นัดนี้ต่อให้มาเยือนทีมอย่างพาเลซ ผมก็มองว่า ไม่ใช่งานยากสำหรับซิตี้พาเลซนัดล่าสุดชนะอีวิทมาได้ 1-0 แบบเต็มกลืนจริงๆนะจะโดนจะโดนจะได้จะโดนสลับอยู่อย่างนี้นะครับ ยังไม่ดีพอนะครับที่สำหรับจะมาสู้กับซิตี้นะคู่นี้ผมมองว่าซิตี้ชนะ แล้วปัญหาของซิตี้ในแฟนตาซีที่เราเคยเจอกันนะครับก็คือปัญหาการแกงของเป๊ป กวาร์ดิโอลานัดนี้ผมบอกเลยว่าไม่แกง โดยเฉพาะแนวรับโหโคตรเลือกง่ายเลยสำหรับซิตี้ที่ใครชอบซิตี้นะครับผมมองว่าเลือกง่ายเลยเพราะอะไรเพราะกอสโตนอาคารยี่อาเก้มันเจ็บหมดนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับเหลือ4ตัวนะครับโกตัดทิ้งอย่าไปยุ่งนะครับในแฟนตาซีผมมองว่ามันเสี่ยงแนวรับ4ตัวมันเหลือแค่ยอสเปอร์กวาดิโอ ไอ ดีอาร์ต แล้วก็ไควอลเกอร์ลิโก้ลูอิสเหลือแค่4ตัวนี้นะครับอยู่ที่เป๊ปจะจัดยังไงนะครับเอาขยับเอากวาดิโอมาเป็นเซนเตอร์ กับ ลูเบนดิอาร์ตแล้วแบ็กสองฝั่งเป็นไควอลเกอร์กับลิโก้ลูอิส คนเลือกกวาดิโอก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับแต่ใจผมนะผมมองว่าสุดท้ายแล้วเป๊ปจะใช้กวาดิโอตำแหน่งแบ็กซ้าย เล่นชิดกับลูเบนดิแอสในเซนเตอร์ฮาฟด้านซ้ายแล้วก็ขยับเอาไควอลเกอร์มาเป็นเซนเตอร์ฮาฟด้านขวาเล่นร่วมกับ ลิโก้ลูอิสในตำแหน่งแบ็คขวา ผมว่าหลังซิตี้4ตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนแนวรุก อะไรที่มันไม่เสียเป๊ปก็คงไม่ซ่อมนะผมมองว่าชุดนี้แหละฮาแลนด์เป็นหน้าเป้าเดอะบอยเป็นกลางรุกด้านซ้ายก็ยังใช้แจ็คกิลลิตด้านขวาลุ้นเอานะครับระหว่างเจเรมี่โดกูกับ ไอเซจินโยนะคู่นี้ ผมมองว่ามีโอกาสสลับตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งของโดกู คู่นี้ซิตี้จะชนะและผมชอบด้วยผมมองว่าที่ผ่านมาเราเลือกหลังซิตี้มันโดนแกงง่ายนะนี่ผมมองว่า clean ได้และไม่โดนแกงด้วยนะครับผมว่าซิตี้ชนะแบบ clean sheet คู่ดึก วันเสาร์นะครับเป็นแมนยูเจอฟอเรสต์แมนยูตัวเจ็บก็กองหลังนะครับลินเดเลิฟอีแวนลุคชอแค่นั้นเองก็ไม่ใช่ตำแหน่งนักเตะที่เป็นตัวจริงตลอดอยู่แล้วนะครับ ผลงาน3นัดของอโมรินตั้งแต่เขาทำทีมมาชนะเสมอแพ้อย่างละนัด ก็มองง่ายนะผมมองว่า ผลงานออกมาตามมาตรฐานเลยนะครับตามสิ่งที่ควรจะเป็นเลยก็ชนะนัดหนึ่งเพราะว่าเจอทีมเล็กเล่นในบ้าน เสมอนัดหนึ่งไปเจอทีมเล็กอย่างอิฟวิชแต่ไปเยือนก็ชนะไม่ได้ พอไปเยือนทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลก็แพ้เลยแต่แพ้ถือว่าแพ้ดูดีเหมือนกันนะไม่ได้แพ้ขาดกระจุยกระจายในความคิดผมนะแม้จะสกอร์จะ 0-2 มาเล่นกับเล่นในบ้านเจอทีมที่ไม่เล็กถือว่าไม่เล็กนะฟอเรสต์สำหรับผมปีนี้ถือว่าไม่เล็ก แถมเหนียวแน่นด้วย แม้ว่าช่วงหลังๆฟอเรสต์จะดูแกว่งๆไปเหมือนกันนะแต่สุดท้ายผมมองว่าคู่นี้ แมนยู ก็ยังอาจจะเบียดชนะได้หรือกลัวนะผมก็กลัวแหละผมมองว่าไอ้แนวรุกกับผมมองว่ายิงไม่ขาดแน่นะครับผมมองว่าแมนยูยิงฟอเรสต์ไม่ขาดแน่การที่จะใส่บูโน่แรดฟอร์ดฮอยลุนหรือเซิร์กเซลงไปพร้อมๆกัน หรือจะใส่กันโชไว้2ตัว3ตัวแมนยูผมมองไม่เห็นด้วยนะผมมองว่าแมนยูเนี่ย1ตัวนะครับใส่ได้ตัวเดียวแล้วตัวที่ชอบสุดของแมนยูผมชอบแรดฟอร์ดนะผมมองว่า นัดที่แล้วเป็นสำรองนัดนี้จะกลับเป็นตัวจริง หากจะมีใครคนใดคนหนึ่งในแมนยูทำคะแนนดีสุดในส่วนตัวผมมองที่มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ส่วนฟอเรสต์คงเลือกยากไปนิดนึงนะครับมันมีตัวอื่นที่น่าเลือกกว่าตัวฟอเรสต์ไม่ว่าจะเป็นกองหลังหรือกองหน้าอย่างคริสวูดมีตัวอื่นน่าเลือกคริสวูดนะคู่นี้ฟันธงผมมองว่า ผีแค่เบียดชนะนะครับดีไม่ดีเสมอแต่จะไม่ clean ครับผมมองว่าแมนยูจะไม่ clean ในนัดนี้ ถัดมาวันอาทิตย์ฟูแล่มเจอกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลก็เบนไวท์โทมิยาสุเจ็บริคาโดคาราฟิออรี่กับเกเบมากันเยเทคฟิต ต้องดูว่าเทคฟิตยังไงนะครับไม่ผ่านความฟิตลงไม่ได้จริงๆแบบนัดล่าสุดเลยล่าสุดที่มากันเยไปสำรองต้องดูว่ามันไม่ฟิตจริงๆหรืออาร์เตต้ามองว่า ลงได้แหละแต่อยากจะให้พักบ้างนะครับเพราะว่าสภาพไม่เต็มร้อย คู่นี้ฟูแล่มอาร์เซนอลดูผ่านๆเหมือนจะง่ายสำหรับทีมเยือนอาร์เซนอลแต่ในมุมผมนะส่วนตัวผมมองว่าไม่ง่าย คือฟูแล่มที่ผ่านมานะครับจะดีจะแย่นัดแรกของฤดูกาลเลยนะครับเรานับนัดแรกเลยที่ฟูแล่มบุกไปแพ้แมนยู0-1หลังจากนั้นไม่ว่าจะเล่นที่ไหนจะเย่าจะเยือนเจอทีมใหญ่ทีมเล็กฟูแล่มยิงได้ทุกนัดนะครับฟูแล่มเป็นทีมที่ยิงประตูทุกนัดเลยในทุกถ้วยเลยนะครับนัดตัดนัดแรกไปที่ไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้ 0-1 เพราะฉะนั้นคือมาตรฐานฟูแล่มทำให้เห็นแล้วว่าเกมรุกมันดีนะครับมันดีมันยิงได้หมดเพราะฉะนั้นนัดนี้ผมมองว่า หลังอาร์เซนอลส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าใส่เลยจริงๆนะครับในเมื่อฟูแล่มมันของมันขนาดนี้นะครับใส่หลังนอนทำไมนะครับเราไปใส่หลังเปอร์เราไปใส่หลังวิลล่าหลังลิเวอร์พูลหลังซิตี้ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะ clean ได้มากกว่า ส่วนแนวรุกก็ ยิงเยอะไหมหรอผมมองว่า ก็ยิงไม่เยอะอีกนะครับเพราะว่าอารมณ์ประมาณฟูลแลมมาในบ้านมันก็มีดีของมันนะครับ แล้วฟุตบอลอย่างฟูลแลมเกมรุกมันดีอาร์เซนอลก็คงไม่บุกถล่มทั้งเกมนะครับต้องมีเล่นอย่างมีความระมัดระวังแหละคู่นี้ผมมองว่า อาร์เซนอลแค่เบียดชนะแล้วจะไม่คีในแฟนตาซีหากจะเลือกผมขอเลือกเป็นบุคโยซาก้าละกันนะครับมีส่วนร่วมในเกมรุกค่อนข้างเยอะมากกว่าคนอื่นแล้วก็เป็นตัวยิงจุดโทษด้วยคู่นี้ตามนี้ อีกคู่หนึ่งอีฟวิชเจอบอลสมัตนะครับคู่นี้ที่เด็ดประจำสัปดาห์เลยผมมองว่า บอลกำลังดีขึ้นนะครับของกำลังมาฟ้ากำลังเปิดอย่างบอลสมัตผมมองว่าอีฟวิชต่อเล่นในบ้านก็ทนไม่ไหวผมมองว่าอาร์เซนอลผมมองว่าบอลสมัตบุกชนะแน่ๆครับค่อนข้างเชื่อในความเป็นบอลสมัตเลยช่วงหลัง ผมมองว่าชนะปัญหาของบอลสมัตคือเราจะเลือกใครในแฟนตาซีนะ เพราะแฟนตาซี บอลมัดทีมเล็กอ่ะมันจะใส่แนวรุกที่ 2-3 คนมันก็คงจะไม่ใช่นะครับเราต้องเก็บพื้นที่โควต้าไปใส่พวก ซาร่า ฮาแลนด์วัตกินอะไรเยอะแยะมากมายกองกลางอย่างซาก้าก็ยังน่าใส่กว่าเพราะฉะนั้น บอลมัด4ตัวนะครับหลักๆเอาแค่4ตัวหลักของบอลสมัตก่อนซาเมนโยไคเวิร์ดทาเวเนียอีวาเนลสันแค่นี้4คนคุณก็เลือกยากแล้วนะครับจะเลือก1คนมาที่ทำคะแนนบางทีไปเลือกอีวาเนลสันปรากฏว่า ไคเวิร์ดกับอีวาเนลสันทำคะแนนพอนัดต่อมาเลือกไคเวิร์ดกับอีวาเนลสันปรากฏว่าเป็นทาเวเนียได้แอสซิสต์ก็ผิดอีกนะครับเลือกแนวรุกบอลสมาร์ท4ตัวนี้เหมือนซื้อหวยนะครับคุณต้องอาศัยโชคอาศัยดวงด้วยนะครับ บอลสมาร์ทอาจจะชนะได้ยิงได้ 2-3 เม็ดแต่ตัวที่คุณเลือกอาจจะไม่ทำแต้มก็ได้ก็วัดดวงกันไปส่วนตัวผมขอเลือกอีวานเนลสันละกัน ใกล้ประตูที่สุดก็มีโอกาสทำคะแนนที่สุดคู่นี้ผมมองว่าบอลมัดบุกยิงได้2เม็ด3เม็ดผมว่าทำได้ครับ แล้วก็มาถึงอีกคู่หนึ่งเลสเตอร์เจอไบรตันคู่นี้ผมมองว่ามาตามทรงนะครับยิงกันระเบิดระเบ้อยิงกันระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่นอนตามทรง แต่ผมจะไม่น่าจะเลือกในแฟนซีอารมณ์เหมือนบอลมัดเมื่อกี้เลยนะครับทั้งเลสเตอร์ทั้งไบรตัน2ทีมนี้เป็นทีมที่มีเกมรุกดีแต่ตัวผู้เล่นกระจัดกระจายกันทำคะแนนเราคาดเดาไม่ได้เลยนะครับฝั่งเลสเตอร์นี่เพียบนะครับอีก3ตัวรุกวัยรุ่นตอนนี้ มาขยับมาพวกมาดาวิดี้อะไรพวกนี้สำรองหมดนะตอนนั้นอายุแทบจะไม่ลงเลยเราไปเลือก3วัยรุ่นตัวนั้นเผลอๆดีไม่ดีนันนี้1ใน3หรือ2ใน3ออกเป็นสำรองเลือกไป0แต้มเลยไปลุ้นคะแนนสำรองเหนื่อย ส่วนฝั่งไบรตันก็อย่างที่เห็นนะครับกระจัดกระจายกันทำคะแนนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเปโดหรือมิโตมะเลือกไปผิดลุดแต่ล่าสุดสำรองเลยนะครับ2ทีมนี้แม้จะยิงเยอะแต่ตัวผู้เล่นเลือกยากในความคิดผมนะครับสำหรับแฟนซีผมขอข้ามไปส่วนในชีวิตจริงผมว่ายิงเยอะ แล้ววันอาทิตย์คู่ดึกคู่ใหญ่เลยนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์สเปอร์เจอเชลซี ฝั่งสเปอร์ก็วิคาริโอ ริชาร์ลิสัน ฟันเดอร์เฟน พวกนี้หลักๆลงไม่ได้ ฝั่งเชลซีก็ริเจมกับเวลลี่โฟฟาน่า บอลสเปอร์เป็นบอลผีเข้าผีออกอย่างแท้จริงนะครับ พร้อมจะชนะทุกทีมแล้วก็แพ้ทุกทีมได้เช่นเดียวกันมาเจอกับเชลซีที่ต้องบอกว่าลงตัวแบบสุดๆเลยในความคิดผมนะเชลซีลงตัวมากๆช่วงนี้ไม่ว่าจะจับใครลงไปเล่นทีมใหญ่ใช้ตัว 11 ตัวจริงตัวที่เขาเคยใช้นะครับเจอเล็กลงมาหน่อยกล้าสลับผู้เล่นหลายตำแหน่งนัดล่าสุดโชว์เหนือเลยนะครับมาเลสกา drop แนวรุก 2-3 ตัวสบายๆ drop แนวรับ พวกเล่นดาซีร้องกันเป็นแถวๆนะครับแต่ก็ยังบุกชนะเซาได้เพราะเขาเชื่อในความเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะเขาเชื่อว่าทีมชุดนี้บุกชนะได้ก็ทำได้จริงๆนัดนี้ก็กลับมาใช้ผู้เล่นตัวหลักๆตัวเดิม ผมเชื่อในความ สม่ำเสมอในการเล่นของเชลซีมากกว่าความหวือหวาความ บ้าๆบอๆของสเปอร์นะครับผมมองว่าเชลซีด้วยความสม่ำเสมอพวกเขาดีพอแม้จะเป็นทีมเยือนก็ยังดีพอจะบุกมาชนะ ส่วนจะให้ยิงสเปอร์ขาดก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับบอลคู่นี้เป็นไปได้สูงครับที่อาจจะเบียดชนะกัน 2-1 1-0 คู่นี้ผมมองว่าเชลซีบุกเบียดชนะได้หรือยังแย่ๆก็เสมอแบบมีสกอร์กันแบบยิงต่ำๆนะครับ 1-1 คู่นี้ผมมองว่า เชลซีน่าเลือกกว่าสเปอร์นะครับแล้วก็มาถึง Monday Night คู่ดึกคู่สุดท้ายเวสต์แฮมเจอกับวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์ต้องบอกโอ้โหอะไรกันนี่2ทีมที่มีเกมรับโคตรรั่วเลยนะครับใครดูเวสต์แฮมเล่นแล้วอยากจะอ้วกเลยความคิดผมนะ วันเจอกับเลสเตอร์เกมรุกเลสเตอร์ก็โอเคเกมโต้กลับดีแต่ไม่ได้แบบโหดร้ายทารุณขนาดที่ว่าคุณจะหยุดนะรุกเลสเตอร์ไม่ได้เลยนะครับสำหรับ เกมของเลสเตอร์ส่วนเวสต์แฮมทำให้เห็นแล้วว่าขอให้บุกมา พร้อมจะเสียประตูทันทีนะครับเกมรับโคตรมั่วเลยนะครับเจอกับวูฟ เนี่ยต้องยอมรับว่าแพ้ 4-0 ผมไม่ได้ดูนะแต่ก็งงเหมือนกันว่าแพ้ F40 04 เนี่ย โดนยิงขนาดไหนแต่วูฟเนี่ยมันเราดูตามสถิตินะเราเห็นอยู่แล้วเวลาไปเยือนเนี่ยมันพร้อมโดนนะครับเจอใครมันก็โดนยิงเยอะได้คู่นี้ สำหรับผมมองว่ายิงเยอะอีกคู่นึงสำหรับแฟนตาซีผมมองว่าน่าเลือกนะผมมองว่าน่าเลือกเลยแหละ สำหรับคนที่เล่นแฟนตาซีสมัครแฟนตาซีแล้วเล่นรายสัปดาห์อยากจะเหลือตัวผู้เล่น คู่สุดท้ายเอาไว้ลุ้นนะครับคู่นี้แหละเหมาะจริงๆนะครับเป็นคู่สุดท้ายที่เหมาะจริงๆนะครับฝั่งเวสต์แฮมก็เลือกได้เลยครับโบเว่น หรือถ้าตังค์มาอีกพอนะครับถอยลงมาเป็นคูดูสหรือคูฟาวก็ได้ในกรณีที่กองหน้าคุณเลือกยังไม่ครบ3ราคาย่อมยำลงมาด้วย ส่วนฝั่งของวูฟก็เป็นคุณย่าลาเซนก็โอเค เก็บเอาไว้เป็นตัวผู้เล่นในคู่สุดท้ายเอาไว้ลุ้นแชมป์ลุ้นรายได้นะครับใส่กัปตันฉีกๆไว้ตัวหนึ่งก็เอาพอลุ้นสนุกสนานได้จบวิเคราะห์10คู่มาถึงทีมของผมในแอปผู้ดีนะครับผมอิงจากแอปผู้ดีนะครับในการจัดตัวผู้เล่นนะครับ แอปให้มา 80 ล้าน ผมจัดไป 77 ล้านจุด7นะครับรันระบบ 5-2-3 โกเควินคาราเฮอร์บวกกองหลังลิเวอร์พูลตัวถูกสุดอย่างโจโกเมส ผมมองว่าก็ยังน่าจะเหนียวกว่าเยโรคอนซ่านะ ผมมองว่าโกเมสยังควรจะต้องเป็นตัวจริงมากกว่า หลัง 2 ตัวจากวิลล่านะครับแมสซี่แคทกับเอลี่คอนซ่านัดล่าสุดยิงประตูได้ด้วย แม้จะไม่ clean แต่ผมมองว่าหากวิลล่าจะ clean นัดนี้มันควรจะ clean ครับ เล่นในบ้านเจอเซามันควรจะต้อง clean แล้วแหละ หลังอีก 2 ตัวมาจากซิตี้เลยนะครับลิโก้ลูอิสกับเยสเปอร์กอริโอนผมฟันธงเลยว่าไม่โดนแกงนะครับ มันเหลือเท่านี้แล้วกองหลัง ถ้าเพปจะส่งตัวไม่ฟิตตัวเจ็บลงมา หรือจะซวยๆเอากุนโดกันลงมาเล่นเซนเตอร์ให้มันรู้ไปนะครับ ผมมองว่าหลังมันเหลือ 4 ตัวนี้มันก็ต้องใช้ 4 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นไม่ควรโดนแกงกองกลาง 2 ตัวของผมเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่ากับ จอร์ดโบเวนเอาไว้ลุ้นคู่สุดท้ายนะครับ อาจจะหยอดกัปตันโบเวนเอาไว้ด้วย1ตัว 1 ทีมนะครับในแฟนตาซีผู้ดีอันนี้ แล้วกองหน้า 3 ตัวเป็นตัวหลักเลยนะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับโอลี่วัตกิน แล้วก็ตัวฉีกอย่างอีวานเนสันของบอลสมัตก็ครบ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกหลังจากไม่ได้มานานก็อาจจะมีตะกุกตะกักผิดพลาดอะไรบ้างวานเพื่อนๆ ช่วยติดตามดูหน่อยนะครับ และที่สำคัญสุดคือแอปแฟนตาซีผู้ดีนะครับ เล่นมาหลายสัปดาห์แล้ว ยอดก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็อยากให้เพื่อนๆลองเข้ามาดูนะครับ ถ้าอย่างไงลองเข้ามาเล่นฟรีก่อนก็ได้นะครับ ลองเข้ามาจัดทีมสนุกสนานเล่นฟรี แล้วถ้ามันโอเค แอปนี้มันโอเค ตอบสนองเพื่อนได้ทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกในการดูฟุตบอลมากขึ้น ก็ค่อยสนับสนุนเรานะครับ ทีมละ 100 บาทที่ 1 การันตี 20,000 บาทนะครับ รางวัลก็เหมือนไพ่พูนะครับ ยอดทีมเยอะสมัครขึ้นเยอะรางวัลที่ 1 ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ อย่างล่าสุดก็ 21,000 กว่าบาทสำหรับแชมป์นะครับ ก็สุดท้ายฝากเพื่อนๆเอาไว้แล้วกันนะครับ ฝากแอปแฟนตาซีผู้ดีเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมาก สวัสดีครับ